กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Biz Diva นะคะ เรายังนั่งอยู่กับคุณหลุ่ย แซ่กั๊วะนะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเจียระไน เอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัดนั่นเองค่ะ กลับมาคุยกับคุณจีจี้กันต่อนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้อัปเดตเรื่องงานมาพอสมควรเลย ถามคุณจีจี้เลยดีกว่า แล้วณวันนี้เลยค่ะ งานที่คุณจีจี้ทำเนี่ยอาจจะยังมีหลายอย่าง มีอะไรบ้างคะที่เราทำอยู่
ก็ที่หลักๆแล้วก็จะมี2อย่าง
ค่ะ
ก็ทั้ง2อย่างก็เกี่ยวกับสื่อหมดเลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งก็จะเป็นนิตยสารแอดมั่งกู่แมกกาซีนค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ซึ่งเป็นนิตยสารภาษาจีน free copy ฉบับแรกในเมืองไทย
อืม
ค่ะอันนี้ก็ทำมาหลังจากที่ออกจากสถานีทีวีค่ะหลัง
ค่ะ
อืม
จากที่ไม่ได้ทำทีวีมาแล้วก็มาทำสื่อสิ่งพิมพ์ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นตัวแทนในประเทศไทยของโซเชียลมีเดียของจีนค่ะที่ชื่อว่า
อา
Weibo.com
เว่ย
อ
ค่ะ
ปัวครับ
ใช่ค่ะ
ืม
อืม
อืม
ซึ่งเว่ยปัวเนี่ยถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือ Facebook มาบวก Twitter
ถูกค่ะ
ใช่ไหม
อืมเห็นภาพ
ใช่ค่ะแต่เป็น
ใช่ไหม
เลยค่ะ
เวอร์ชันจีน
<laughs> แต่เป็นเวอร์ชั่น
เวอร์ชัน
ใช่ค่ะ
จีนและคนไทยใช้ได้ไหมอ่ะ
จีนอืม
ใช้ได้ค่ะคนไทยก็ใช้ได้ทั่วโลกก็ใช้ได้
อ๋อ
อ
หมดค่ะ
ครับ และเป้าหมายหรือว่าเขาเรียกกลุ่มลูกค้าของเว่ยปัวเนี่ยเป็นเฉพาะคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยหรือว่าเป็นคือ
ื ม
อันนี้หมายถึงเป้าหมายในประเทศไทย
ในประเทศไทยใช่ที่มาเป็นตัวแทนของเขา
ใช่ไหมคะเป้าหมายในประเทศไทยก็คือคนไทยที่สนใจตลาดจีน
อ๋อ
หรือว่าอยากจะให้คนจีนรู้จัก
อ๋อ อืม
มากขึ้นหรืออยากจะติดต่อสื่อสารกับคนจีนได้โดยืตรงอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม อืม
อืม
ก็จะเป็นเป้าหมายของเรา
อ๋อเพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นโซเชียลมีเดียที่คนจีนใช้เยอะมากเลย
อืม
คนตอนนี้เราเรียกว่าคนจีนใช้มากที่สุดก็ว่า
ถูกไหม
อ
ได้ค่ะ
อืม
ืม
ค่ะ
เห็นบอกว่า 530ล้าน
ยอด account เยอะมาก เยอะมาก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ประมาณ530ล้านแล้วค่ะ
โหก็ต้องถือว่าเยอะ
อืม
ใช่
มากถ้าเทียบกับอย่าง Facebook นี่ Facebook สักเท่าไหร่
Facebook ตอนนี้รู้สึกว่า10ล้าน
อ๋อ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ 1,000 ล้านค่ะ
พัน พันล้าน
พัน
โทษที
เงี้ยเราก็
ล้าน
ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเนาะอ๋อ
คำนวณผิด ใช่ค่ะประมาณครึ่งหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อือฮึ
อืม
ก็เขาถือว่าเป็น1ใน3ของประชากรจีนทั้งหมดค่ะ
เยอะมากเลย
โห
อืม
ก็ต้องถือว่ามหาศาลใหญ่มากๆเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
อืม
อืม
คนบอกว่าคนที่เล่นเวยปัวเนี่ยมากกว่าจำนวนประชากรทั้งหมดของยุโรป
โอ้โฮเห็นภาพชัดเลยใช่งั้น
โอ้โห แต่สาเหตุที่เว่ยปัวเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าในประเทศจีนเขาบล็อก
มีการห้าม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ?
ประเทศจีน
Facebook Twitter Google ด้วยไหม
เพื่อความปลอดภัยของประเทศชาติอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่
ครับ
ไม่อนุญาตให้เล่น อะไรที่เป็นโซเชียลมีเดียอย่างนี้ที่ไม่สามารถควบคุมได้
อืม
อ่า
อย่าง Facebook หรือ Twitter
อือฮึค่ะ
ครับ
ก็เลยแต่เพื่อให้ประชาชนจีนเนี่ยสามารถมีช่องทางในการออกความคิดเห็นหรือว่ามีช่องทางในการที่จะติดต่อกับต่างประเทศได้ก็จะคิดค้น Weibo.com
อ
อื
นี้ขึ้นมาในการ
ืม
ม
ทดแทน
อือฮึ
และซึ่งการทดแทนนี้ก็ถือว่าดีไปอีกอย่างหนึ่งคือเขานำเอาสิ่งที่ดีๆของ
อ่า
Twitter กับ Facebook มารวมด้วย
มารวมกัน
ให้ใช้
กันแล้วก็
อ่า
งาน
ให้เข้ากับ รสนิยมหรือว่า นิสัยการบริโภคสื่อของจีน
อือฮึ
อืม
ให้มากขึ้น
อืม
ตอนนี้คนจีนก็เลยใช้เวยปัวเป็นกิจวัตรประจำวัน
อืม
อืม
เลย คือทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องควักมือถือ
อ๋อ ก็เช็คละ <laughs> เหมือนเราเช็คเฟซบุ๊ก
<laughs> ใช่
ใช่ก็เหมือนกันแล้วเสียงตอบรับในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ตอนนี้คนไทยสนใจเยอะมาก
อืม
อืม
ค่ะเพราะว่าหลายคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้จักค่ะเพราะไม่รู้จักคิดว่าเราทำประชาสัมพันธ์ใน Facebook หรือว่าทำประชาสัมพันธ์ใน Twitter เราก็เพียงพอแล้วในการที่ส่งออกต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม
อืม
เพิ่งจะเข้าใจกันว่าไม่ว่าคนทำ Twitter หรือว่า Facebook สวยงามแค่ไหนหรือว่าทำการโปรโมชั่นอะไรดีแค่ไหนเนี่ยคนจีนที่เป็นตลาดมหาศาลนี้จะรับไม่ได้เลย
ไปไม่ถึงอื
อ๋อ
ใช่จะไม่สามารถรับรู้ได้
ม
ครับ
เลย
ค่ะ
แต่ถ้ามาช่องทางเนี้ย
ซึ่ง แต่ถ้ามาช่องทางตรงนี้จะตรง
ตรงเลย
อืมอือฮึ
ทันที
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเวยปัว
ก็เลยแต่ไม่ได้บอกว่าใน Facebook หรือ Twitter ไม่ดีให้เลิก
ครับผม
ค่ะ
เล่นหรืออะไรอย่างเงี้
ครับ
ค่ะ
ยแต่
อืม
ในอยากจะให้ใช้วิธีเดียวกับที่คนเล่นใน
อ่า
Facebook หรือว่าเล่นใน
เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
มีอีกช่องทางหนึ่ง
Twitter แล้วมาโพสต์ในนี้ด้วยแล้วคนจะได้
อืม
อ๋อ
ทั้งตลาดทั้งสองอย่าง
โอ้ท่านผู้ชมฟังแล้วต้องรีบลงทะเบียนแล้วนะ
ครับ ผมเข้าไปใน Weibo.com
ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นภาษาจีนอยู่
ใช่ในแบบเว็บเพจเนี่ยยังเป็นภาษาจีน
ใช่ไหมครับ แต่
ค่ะ
แต่คิดว่าภาษาอังกฤษจะมาเร็วๆนี้
ว่าถ้าเป็น
อ
เร็วๆนี้ครับ
ค่ะคิดว่าภายในปี
า
แต่ถ้าเป็นแอป
นี้ แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
อ่า
สามารถใช้งานภาษาอังกฤษ
แล้ว
อืม
ได้แล้ว
ใช่ค่ะใช่
อืม
แต่เวลาโพสต์ลงไปเนี่ยก็คือจะโพสต์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษอะไรก็ได้
โพสต์อะไรก็ได้ใช่
อือ
อืม
ค่ะโพสต์ภาษาอะไรก็ได้ที่คนถนัด
ฮึ อืม
อ๋อ
อืม
ครับก็ฟังดูน่าสนุกดีครับ
แต่บางครั้ง ค่ะแต่บางครั้งที่เขา อยากจะโพสต์เป็นภาษาจีนก็เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่อ่านเนี่ยส่วนใหญ่ 90กว่าเปอร์เซ็นต์
เป็นคนจีน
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 อ่า
ก็จะถนัดภาษาจีน
ใช่ค่ะ
ครับ
มากกว่า
แล้วเว่ยปัวในประเทศไทยเปิดมาได้นานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็เพิ่งจะเปิดตัวตั้งแต่วันที่10เมษายนนี้เองค่ะ
โอ้โห
ประมาณ1 เดือนนิดๆ
ก็
ใช่ค่ะ
สดสด
นะคะ
ใช่ค่ะ
ร้อนๆเลยมีสมาชิกกี่คนแล้ว
เออ
สมาชิกจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนผ่านเรา
อืม
โดยตรงค่ะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เลย
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือเบอร์มือถือของไทยก็ลงทะเบียน
อืม
อ๋อ
ได้เหมือนกัน
อือ
ครับ
ค่ะ
ฮึ
แต่ถ้าเป็นการ verify account ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติเด่นของเว่ยปั๋วเนี่ยค่ะก็เพื่อจะในการ รับรอง Account ตัวจริงให้กับบุคคล
อา
อืม
ว่าไม่ได้มี
สำคัญ
ความ
คนแอบอ้าง
ใช่ให้กับบุคคลสำคัญหรือให้กับองค์กรหรือธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องผ่านทาง
ปลอดภัย อืม ค่ะ
Weibo Thailand
อ
อ๋
ื
ค่ะใน
ม
อ
การตรวจสอบ
อือฮึ
ครับอืม
อืม นอกจากการทำงานที่เว่ยป๋อเนี่ยทราบมาว่าประวัติของทางคุณจีจี้เองในบางครั้งบางโอกาสสำคัญๆที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยก็จะมีคุณจีจี้เนี่ยมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเหล่านั้น
อืม
ค่ะ
ลองยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมลองฟังได้ไหมคะว่าเรามีประสบการณ์เข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ยกตัวอย่างเช่นได้ติดตามท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปที่ประเทศจีนไปเยือนจีน
อืม
อืม
อย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็เป็น สื่อภาษาจีนคนเดียวในคณะ
อ๋อ ครับ
ของผู้ติดตาม แล้วก็ได้มีการรายงานการทำงานของสื่อภาษาจีนในเมืองไทยในการ
อืม
อืม
ช่วยมีส่วนร่วมในการช่วยกระชับความสัมพันธ์ไทยจีน
อืม
อืม
ในBreakfast Talk ของท่านนายกอะค่ะ
อ
อ๋อ
ค่ะ
า
ครับและคุณจีจี้มีโอกาสทำงานทั้งส่วนของประเทศไทยแล้วก็มีโอกาสทำงานของส่วนประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะอยากทราบในฐานะคนที่อาจจะอยู่ไกลจากเหตุการณ์นะคุณจีจี้ต้องเรียกว่าเข้าคลุกวงในเลยครับ
ค่ะ อืม
มีอะไรที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้หรือว่าไม่เคยได้ยินมุมมองที่เมืองจีนมองคนไทยหรือว่า
อืมอันนี้น่าสนใจมากเลย
คนไทยมองคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงประเทศไทยอันดับแรกที่คนจีนจะนึกขึ้นมาได้ก็คือจะเป็น
อืม
ทิวทัศน์ที่สวยงาม
อา
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ คนไทยที่น่ารัก
อืม
ข้าวหอมมะลิ
อือฮึ
อาหารอร่อยมีผลไม้เยอะ
อ
อื
แล้
ืม
ม
วก็มี Lady Boy
อื
อ๋
ม
<laughs> อัน
อ
<chuckles>
นี้จะเป็นคนจีน
ครับ
keyword หลักๆเลย
ค่ะ
อ๋อ
ในหัวสมองของคนจีนค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อพูดถึง คนจีนสำหรับคนไทยนะคะก็
ค่ะ
อืม
นึกขึ้นมาอันดับแรกก็คงจะเป็น จักรพรรดิ
อือฮึ
อาครับ
<laughs> จักรพรรดิต่างๆมีแพนด้า
อืม ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นวัฒนธรรมภาษาจีนเ
อืม
อื
ค่ะ
พราะว่าส่วนใหญ่
ม
คนไทยเชื้อสายจีนจะเยอะมากถึงแม้ว่าจะพูดจีนไม่ได้แต่วัฒนธรรมก็ยังอยู่ในสายเลือดด้วยใน
ค่ะ
อืม
ครอบครัว
อืม
ในการสอนฝึกอบรมมาด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างหลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำธุรกิจส่งออกไปจีนหรือว่านำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยวันนี้การทำงานร่วมกันในเชิงธุรกิจของคนไทยและคนจีนเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีไหมคะในมุมมองของคุณจีจี้
คือเขาจะรู้สึกว่าการที่ทำธุรกิจกับไทยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ปลอดภัยสำหรับ นิสัยคนไทย
อือ
อืมคือ
ก็
ฮึ
เชื่อใจได้
คือว่า ไว้ใจได้แล้วก็เป็นคนที่มี
ค่ะ
นิสัยดี
ค่ะ
นะคะแต่อาจจะอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องทำใจไว้ก็คือคำว่าใจเย็นๆ
อ๋อ
<laughs> นักธุรกิจจีนเขาจะแบบโอ้ยรับไม่ได้เลยกับคำนี้เกลียดคำนี้มากเลยใช่คือจีนเขาจะทุกอย่างจะแบบพยายาม
อ๋อเราอาจจะชิลๆหน่อยนะ
เร็ว
ทะเยอทะยานแล้วก็เร็ว
อือฮึ
จะเอาผลงานให้ได้แต่
อืม
ค่ะ
พอมาถึงเมืองไทยก็เจอผู้ร่วมงานคนไทยหรือว่าลูกน้องของคนไทยก็ได้ยินคำที่มากที่สุดก็คือใจเย็นๆ
อ่า อ๋อมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ๊ย
<laughs> ใช่
อยากเจอเรื่อง
ไม่ไหวแล้วเออ
ใช่แต่ว่าพอ ส่วนใหญ่คนรอบข้างที่เป็นนักธุรกิจนะคะมาปีแรกจะไม่ชอบเลยไม่ชอบมา
อือฮึ
อืมไม่ชอบไม่ชอบเมืองไทย
รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้เลยไม่ชอบ
อ
อ๋อ
เลยแต่พอผ่านไป1
ืม
ปีครึ่งโดยเฉลี่ยนะคะ
อืม 1ปี
อืม
ก็จะ
ครึ่ง
รักเมืองไทย
อืม
พอส่วนใหญ่ครบวาระถ้าแบบมาเป็นวาระเป็น3
อ๋อ
ปี4 ปีอย่างเงี้ยค่ะครบวาระนี่จะไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับแล้ว
อืมรู้สึก
ใช่จะรู้สึก
อ๋อ
มีความสุขแล้วที่อยู่ที่นี่
ใช่ชอบที่นี่แล้วก็อยากจะกลับมาทำงานที่นี่อีกที
อืม
อ่า
หนึ่ง
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับมาคุยกับคุณจีจี้ว่าที่เขามาใหม่ๆเขาไม่ชอบเนี่ยเขาไม่ชอบอะไร
ค่ะ
ค่ะ
และคุณจีจี้อยู่ในเมืองไทยมานานเนี่ยคงเห็นสิ่งที่ วัฒนธรรมที่มันดู เรารู้สึกชอบกับวัฒนธรรมบางอย่างที่ไม่ชอบอีกสักครู่เรากลับมาคุยกันท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมครับสักครู่เดียวครับ